สวัสดีครับผมโรงกลึงช่างเก่งนะครับวันนี้จะพามาดูนะครับแปลงแม็กหลังนะครับเรดเดอร์นะครับแปลงใส่125นะครับเราจะทำการปิดรูนี้ทุกรูให้เลยนะครับ เพื่อให้มันสวยงามนะครับ เวลาที่ใส่ไปใน125แล้วนะครับ เศษดินหรือความสกปรกมันจะไม่เข้าไปดำอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ทางร้านเราจะปิดให้เลยนะครับ แล้วจะเนียนเลยนะครับออกมามันจะเรียบร้อยมากเลยครับโอเคมาดูขั้นตอนการทำกันนะครับ ทุกช่องเลยนะครับ แปลงไม่ใช่แค่ใส่ได้นะครับ มันต้องสวยด้วย พอเรากรอแล้วมันก็จะขาวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเชื่อมกัน เราเชื่อมนะครับ เราต้องเชื่อมแม็กก่อนที่เราจะตัดนะครับ เพราะถ้าเราตัดตรงนี้ไปแล้วนะครับ แม็กขาดนะครับ พอเวลาเราเชื่อมนะครับ มันจะดึงก้านบิดเลยนะครับ มันจะดึงให้แม็กอะเสียทรงเลยนะครับ บิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อมก่อนนะครับ ให้ตรงนี้มันดามไว้ก่อนนะครับ ให้มันดามก้านไว้ เพราะไม่งั้นเชื่อมปุ๊บดึงลงหมด เสียแม็กเลยนะครับ ทำที่ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับอย่างนั้นหลังจากที่เราอุดมาแล้วนะครับ ดูรอยนะครับ อุดจะเนียนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเชื่อมสองฝั่งนะครับ เนื่องจากว่าที่เราต้องเชื่อมสองฝั่ง เนื่องจากว่าถ้าเราเชื่อมฝั่งนี้ด้วยเพราะเวลาทำสีแล้วสีมันจะสวยนะครับ มันจะเนียนเรียบเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่เชื่อมฝั่งนี้นะครับ มันจะเป็นรอยต่อนะครับ ถ้าวงไหนเชื่อมได้อะผมก็จะเชื่อมให้นะครับ แต่ถ้าวงไหนเชื่อมไม่ได้อะผมก็คงไม่ได้เชื่อมให้นะครับ ถ้าเชื่อมแล้วมันเละผมก็จะพิจารณาเองนะครับว่าควรจะเชื่อมวงไหนนะครับ นี่คืองานที่ได้นะครับ หลังจากที่เราอุดรูแล้วนะครับ แล้วเราเดินเดินสองรอบนะครับ งานจะออกมาเนียนนี้เลยครับ อันนี้เป็นล้อเลดเดอร์นะครับ ดุมเก่านะครับ ติดรถ เชื่อมสองรอบ เชื่อมฝั่งนี้กับฝั่งนี้ด้วยนะครับ รูกลางอุด อันนี้ทำสีมาก็เนียนเลยนะครับทำ powder coat มาก็เนียนเลย ขอบคุณมากนะครับ